สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง เจอกันมื้อนี้กับตอนเที่ยงๆ วันศุกร์ค่ะ พาลูกสาวออกมาเล่นสนามเด็กเล่น พระเอกเพิ่นบอกว่าให้พาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นแน่น โอ้ ชูเหอะ เพิ่นเอาเกิบแม่ถิ่ม เพิ่นเอาเกิบแม่ถิ่ม คือบ่สวัสดีค่ะป้าป้าเนี่ยพุ่นน่ะ สวัสดีค่ะ บ่ไปเล่นกล้องแม่นะ <laughs> ได้หยิบเอาไม้คืนคือเก่าล่ะค่ะ ว่าสิตั้งเว้ากันแม่ลูกสาว บัดแล่นมาญาดเอาอันไม้เซลฟี่อีแม่ พาลูกสาวออกมาเล่นสนามเด็กเล่นสวนสาธารณะในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ แต่มื้อเช้านี่ก็ตื่นขึ้นกะยากนำขนของขนหยัง มันพระเอกบ้าน ตอนมื้อนี้บ่ายๆ ลูกน้องเพิ่นสิมาเบิ่ง เพิ่นว่าสิหาคนงานมาซอยจักสองคน ให้ฟ้าวทาสีให้มันแล้ว สิได้เร่งเคลียร์คืนร้านให้เขานะคะ เราก็สิได้เอาเงินประกันเนาะค่ะ ที่แรกกันว่าสิเปิดร้านใหม่วันที่ 1 สิงหา มาแจ้งข่าวเด้อค่ะ คือสิบ่ทันดอก เพราะว่าพวกกันอุปกรณ์เครื่องดื่ม มันบริษัทเครื่องดื่มอีหยังสิเพิ่นติดตั้งให้บ่ทันแหมค่ะ ก็เลยสิเลื่อนไปประมาณพุ้นละ ไปปลายเดือนพุ้นละค่ะ ข่อยก็สิบ่ได้เฮ็ดงานเป็นเดือนพุ้นเด้อพี่น้อง ไม่ได้ทำงานก็ไม่มีเงินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีหลีค่ะ มื้อนี้แต่งตัวสวยก็สิเห็นหน้าข่อยโดนจักหน่อย <laughs> อาจสิจบคลิปพุ้นละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาเป็นกำลังใจให้สาวผู้ดี เถื่อนกับอีหล่า ไม้เซลฟี่นี่ก็หักแล้วหักอีก เอาสองอันมาต่อกันเด้อค่ะ <laughs> ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ใกล้ผัวสิได้ไล่ออกจากบ้านแล้วล่ะ ผัวว่าตื่นขึ้นเล่นแต่เฟซเล่นแต่ยูทูบว่าซั่น ก็หน้าที่สันเนาะ มันคืองานของสันเนาะ มันนี่เป็นตาได้เงินง่ายดอกพี่น้อง อยากได้เงินเขาปานใดก็คือสิได้ยากอยู่ดอก คุณลูกสาวเล่นตากแดดพุ่น ก็สิเห็นหน้าอีแม่นี่แหละค่ะ เพราะว่าอีแม่แต่งตัวสวยโดนๆ ได้ใส่เสื้อผ้าสวยสีสดใสจักหน่อยเนาะพี่น้อง สวนบรรยากาศอันสวนสาธารณะก็ดีดีๆ ดอกไม้ดอกอิหยังก็เต็มอยู่ เหลืองๆ อันดอกหูแมวเด้อค่ะ ให้แล้วลูกสาวหล่าพุ่น แม่ก็คาแต่เว้า แม่ก็คาแต่เว้าโชว์ความสวยอยู่นี่แหละ ลูกสาวก็ถอดเกิบ แกะอันเกิบ เก็บก้อนหินกินอยู่พุ่น เมื่อวานนี่ก็ลงคลิปอีหล่าไว้ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปดอกค่ะ ไปหอบสาดไปหาหมู่หาพวกกะสิซ้าจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ตื่นขึ้นจังซี่กะฟ้าวเก็บของเก็บหยัง ยามลูกนอนจังซี่กะฟ้าวแหมค่ะ มื้อนี้ล่ะถ้าเบิ่งอันคนงานเพิ่นว่าสิหาคนมาซอยอีกเพิ่มอีกจักสองสามคน สิเร่งเคลียร์งานเคลียร์ร้านให้เขา เพราะว่าเขาอันเฮ็ดสัญญาอัน สิ้นสัญญาอยู่ร้านนี่วันที่ 27 เดือนนี้เนาะค่ะ ถ้าเฮาคืนร้าน คืนเอกสารส่งมอบร้านนี่เขาคืนบ่ได้ เฮาก็สิบ่ได้เงินประกันคืนแหมค่ะ ก็ต้องว่าเป็นหมื่น ต้องว่าเป็น 4-5 พัน 6,000 ยูโรพุ้นเด้ค่ะ 6,000 ยูโรพุ้นเด้ค่ะ ค่าเงินประกันของร้านคืนนี่ เฮาก็เอาเงินก่อนเนาะค่ะ 6,000 ยูโรนี่ก็หลายแสนเติบอยู่เด้ ตีเป็นเงินไทย ก็สิไปร้านใหม่ก็คือสิบ่ได้เปิดง่ายดอกค่ะ พระเอกว่าเว้ากันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าบ่แน่บ่นอนอาจสิเป็นไปปลายเดือน สิ้นเดือนสิงหาพุ้นแหมค่ะ ไปปลายเดือนสิงหาพุ้นน่ะ ข้อยก็สิมีงานเฮ็ดง่ายบ่ล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังดอก พระเอกว่า ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ให้เวลากับลูกเต็มที่เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็อยากมีเวลาให้ลูกหลายกว่านี้ เพราะว่าลูกก็กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้แหมค่ะ เพิ่นกำลังเลียนแบบพฤติกรรมคนรอบข้าง เพิ่นกำลังเรียนรู้ เพิ่นกำลังสนใจนู่นนี่นั่นแหมค่ะ บางครั้งนี่เห็นพ่อกับแม่กำลังนั่งกินข้าวจั่งซี้นี่ เพิ่นเห็นลูกค้ามาเป๊กอยู่ร้านสิ เพิ่นก็เป๊กได้เลยค่ะ เพิ่นยกแก้วขึ้นมาเป๊งกับพ่อกับแม่ จนบางครั้งอีแม่ได้ตกใจ ว่าป๊าด เด็กน้อยเพิ่นเลียนแบบพฤติกรรมคนรอบข้างได้คักปานนี้ติ พระเอกก็ว่าช่วงที่บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็พาลูกไปเล่น ให้เวลาลูกเต็มที่ เพราะว่าเปิดร้านใหม่ก็คือสิบ่ได้เปิดง่ายเนาะค่ะเนาะ เอา คลิปนี้ EP นี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ข้าแต่เว้าแง้มๆ สิตัวขันแต่งตัวสวยอ่ะ เอาอีหล่าบ๊ายบายแล้วลูก อยากสิเฮ็ดคลิปกินสู่กินอยู่เด้ค่ะ มีคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า พี่ผู้ดีเฮ็ดคลิปอันนั่งกินสู่กินแน่ ข่อยละมักกันเจ้าอันทั้งกินทั้งเว้า ว่าซั่นว่าข่อยมักเบิ่งปากเจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณจากใจอีหลี แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่เพิ่นไปติดตามทางเฟซบุ๊กนำเนี่ยค่ะ เฟซบุ๊กก็สิคล้ายๆ กับยูทูบนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิเอาคลิปมื้อเดียวกัน คล้ายๆ กัน สไตล์กัน แต่ว่าสั้นลงเนาะค่ะเนาะ บ่ถึงนาทีจั่งซี้แหมค่ะ ก็ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณจากใจ เอาคลิปนี้ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ บ๊ายบาย เอา สมัยเฮ็ดปานางสาวไทยแข็งสั่นตัว อันนี้แต่งตัวสวยลงฮ้านบ่เป็นนะคะ